หมากปริญ คิมเบอร์ลี่ โพสต์โมเมนต์หวานซ้อมฮันนีมูน หลังจากที่หมากปริญและคิมเบอร์ลี่นั้นได้มาเซอร์ไพรส์ เป็นพยานรักที่ณเดชน์ขอยาย่าแต่งงานนั้น และทั้งคู่ก็ได้มาร่องเรือ เช็คอินที่เกาะคาปรีเกาะเล็กๆทางตอนใต้ของอิตาลีเช่นกัน พร้อมได้เขียนแคปชั่นว่า Pre Honeymoon Check พร้อมได้โชว์โมเมนต์หวานและความแซ่บของคิมเบอร์รี่ว่าที่เจ้าสาว ที่ใส่บิกินี่สีส้มนอนโพสท่ารับแดด ทำเอาทะเลอิตาลีลุกเป็นไฟเลยทีเดียว